โอเคมาครับรถเร็วเลขที่102จากเชียงใหม่ กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ สำหรับเที่ยวนี้ออกบางนาไปแล้วไปจอดที่ชุมแสงปากน้ำโพ และนครสวรรค์หลวงโพมาตาคีช่องเขตการเสไม่มีเป็นทะเลต่อไปครับ ผมจะฝากพี่คนที่ถ่ายที่สุพรรณฮารุจิรังนะฝากไปบอกบคล.ด้วยว่าเอาพี่ฮิกอะ4515ทำขบวน201ด้วย นะ มาจาก QY 5208โอ้ขอให้ฝนตกเถอะร้อน
วางข้างล่างก่อนไหมโอ้โหของหลายถุงเลย
พี่ครับสวัสดีครับ
คั่วมะนาว <laughs> ทิ่มมือเลย โอ้ ยอด รีบไม่รีบ ด้วยเหรอ ที่เดียวกันหมดเลยเหรอ
ไม่นะ
ไม่นะ ไม่ไปแล้ว
ไม่นะ
หมายเหตุไปด้วยว่าไม่
ไม่ ไม่ นี่เหรอหมายเหตุอ่ะ ไม่ เอาก็ดูดิเนี่ยไม่จริงๆอ่ะ
อืม โอเคเราครับมาเริ่มที่102ครับ
หนาด้วย
ใบมะกรูดตุก
กาดไม่ออก
ไม่
ร้อนไหมเนี่ยร้อนไหม
หนาว
อ่ะหนาวที่ไหนอ่ะร้อนดิโอ้โหเหงื่อออกแล้วหนูอ่ะ
ไงมันมีแดดที่ไหนเราด้วยอ่ะ
อ๋อ
แดดล้วน
อืม <laughs> โอเคเราครับมารถเลยที่102ครับ ผมจะฝากพี่คนที่ถ่ายชุมทางเราจะลังนะฝากไปบอกขอรอด้วยบอกว่าให้เอามีฮิกา4515มาทำ201วันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะรอดู โอเคท่านี้ครับรถเร็วและที่102ครับ